พอเห็นรายชื่อรัฐมนตรีโควต้าคนนอกของทางรัฐบาลคุณอนุทินแล้วต้องใช้คำว่าอึ้งแล้วอึ้งอีกเลยนะครับนอกจากว่าที่รัฐมนตรีคลังดรเอกนิติซึ่งคนในแวดวงการคลังชื่นชมอย่างสูงแล้วรวมไปถึงว่าที่รัฐมนตรีช่วยคลังคุณวรภัคตลอดจนว่าที่รัฐมนตรีต่างประเทศคุณศรีศักดิ์ล่าสุดนี้มีชื่อของคุณศุภจีสุธรรมพันธ์ว่าที่รัฐมนตรีพาณิชย์รายงานข่าวระบุว่าตอบรับตำแหน่งด้วยนะครับซึ่งผู้คนในแวดวงธุรกิจต่างยอมรับฝีมือในการบริหารและเธอคือผู้บริหารหญิงที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงที่สุดคนหนึ่งของไทยเลยนะครับวันนี้ แปด กันยายน หกแปด ครับมีรายงานข่าวว่าคุณศุภจีสุธรรมพันธ์ซึ่งปัจจุบันเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของกลุ่มดุสิตธานีตอบรับที่จะมานั่งเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ให้กับรัฐบาลคุณอนุทินหนึ่งแล้วนะครับย้อนกลับไปดูประวัติของทางคุณศุภจีหน่อยนะครับคุณศุภจีเคยเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่หญิงคนแรกและอายุน้อยที่สุดของ ไอ บี เอ็ม ประเทศไทยแล้วยังเป็นคนเอเชียคนแรกที่ได้รับตำแหน่งผู้ช่วย ซี อี โอ ที่สำนักงานใหญ่ของ ไอ บี เอ็ม สหรัฐอเมริกาด้วยครับดังนั้นถ้าด้านเทคโนโลยีหายห่วงครับมีความชำนาญมีความเชี่ยวชาญและเป็นผู้บริหารที่สามารถดูในภาพใหญ่ได้หมดไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมไหนครับนอกจาก ไอ บี เอ็ม แล้วครับคุณศุภจียังสามารถพลิกฟื้นบริษัทไทยคมให้กลับมาทำกำไรได้ตั้งแต่ไตรมาสแรกหลังจากวิกฤตด้วยหลังจากเข้ามาเป็นผู้บริหารของไทยคมเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับหลังจากก่อนหน้านั้นทางไทยคมเขาขาดทุนติดต่อกันมาหลายปีครับแล้วจากนั้นคุณศุภจีได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทดุสิตธานีจำกัดมหาชนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และถือได้ว่าเป็นผู้บริหารคนแรกที่มาจากนอกตระกูลที่เข้ามารับตำแหน่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นประสบการณ์การบริหารงานน่าสนใจมากว่าจะสามารถนำมาปรับใช้กับกระทรวงพาณิชย์ที่ต้องดูแลด้านการค้าการขายการส่งออกไปต่างประเทศในยุคภาษีของทรัมป์อย่างไรบ้างนะครับแต่ connection กับสหรัฐอเมริการับรองได้ว่าแน่นปึกแน่นอนครับเดี๋ยวรอคำยืนยันอีกทีว่าคุณศุภจีจะมาเป็นว่าที่รัฐมนตรีพาณิชย์จริงหรือไม่แต่อีกคนหนึ่งที่แน่นอนแล้วครับทางคุณอนุทินลงภาพเอาไว้คืออาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณนะครับหนึ่งในตองอูด้านกฎหมายของไทยเลยครับเข้าใจได้ว่าจะมามีบทบาทสำคัญแน่นอนในการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ไม่ว่าจะเป็นการจัดทำประชามติหรือแม้กระทั่งการเลือกสสลสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมองยังไงกันบ้างครับกับสองชื่อล่าสุดที่เป็นโควต้าคนนอกในครม.อนุทินหนึ่งทั้งคุณศุภจีและก็อาจารย์บวรศักดิ์บอกเล่าแลกเปลี่ยนมุมมองเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์ส่วนเรื่องของโครงการคนละครึ่งมาแน่นอนนะครับกระทรวงการคลังเขายืนยันว่าสามารถผลักดันได้อย่างรวดเร็วด้วยประมาณเดือนตุลาคมนี้อาจจะได้ใช้งานกันแล้วแล้วหลักๆจะเป็น